เอาจังใดดี นอกับความฮักเฮา บางมือนั่งเศร้า เฮ็ดคือเว้ากะย้านคน ซา มันเป็นไป บ่ได้ บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา น้องบ่เก่งปานนั้นดอกนา เพียงนะ
เพียงแต่คิดว่า
เพียงแต่คิดว่า ในใจอยากได้ ทั้งสอง โอ้ย น้องอายก็ฮัก น้องอายก็ฮัก อายก็อยากได้เอาไว้ทั้งสองนั่นแหละ แต่มันเป็นไปบ่ได้ มันต้องเหลือเพียงหนึ่ง เหลือแค่หนึ่งเดียวสำหรับวันนี้ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ วันนี้ต่อให้ใจอยากได้ทั้งสองนะครับ กิ่งต้นหม่อนน้าหนวด ไม่ได้แตกต่างอะไรกับ ชีวิตคู่ นะครับ การที่จะมีเล็กมีน้อย <laughs> มันมีบ่ได้ มันต้องมีได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้น อ่าวันนี้นะครับ ถ้าพูดกันเป็นภาษาบ้านๆเขาก็เอื้นว่า เขาสีมาเลือกว่าระหว่างนางนี้กับนางนี้ <laughs> เราจะเอาไปไว้ วันนี้น้าหนวดจะมาในหัวข้อเรื่องของการ ตัดแต่งกิ่ง มัลเบอรี่นะครับ การตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่งเพื่ออะไร เพื่อให้ได้ทรงตามที่เราต้องการ ต่อให้เราเสียดายมากขนาดไหนเนี่ย เราก็ต้องตัดนะครับ เพื่อการเจริญเติบโต เพื่อทรงที่เราต้องการและเพื่อผลผลิตที่ เราจะได้รับ ต่อไปหลังจากที่ที่ที่เราทำไปแล้วนะครับ อ่ะวันนี้นะครับ วันนี้ วันนี้อย่างที่เห็นนะ วันนี้น้าหนวดพาเพื่อนๆมาดูหม่อนใน โรงเรือนของเรากันนะครับ แล้วก็อย่างที่น้าหนวดเคย พูดไป
สวัสดีค่ะ
ค่ะอ่ะเซิร์นค่ะ <laughs> มาสวัสดีอย่างเดียว เดี๋ยวแป๊บนึงก่อน ให้พ่อพูดก่อน อ่า อย่างที่น้าหนวดเคยพูดไปนะฮะถ้าใครที่เคยฟังเนี่ยก็ ถ้าถ้าใครที่เคยเข้ามาดูเนี่ย เข้ามาชมหม่อนในในโรงเรือนของน้าหนวดเนี่ยน้าหนวดเคยพูดครั้งหนึ่งว่า น้าหนวดจะปลูกไว้เนี่ยในแต่ละต้นเนี่ยนะครับ จะเอาไว้สองกิ่งก่อนนะครับ ที่ไว้สองกิ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไว้ทั้งสองกิ่งเลย แต่ว่าเพื่อว่ากันว่าเผื่อว่ามันมีปัญหากิ่งหักหรือเกิดอะไรขึ้นประมาณนี้นะฮะเราจะได้เอากิ่งใดกิ่งหนึ่งทดแทน แต่วันนี้นะครับ กิ่งเขาเริ่มเจริญเติบโตพร้อมที่เราสามารถจะคัดให้เหลือแค่เพียงหนึ่งเดียวในแต่ละต้นได้แล้วนะครับ เพราะว่าน้าหนวดต้องการที่จะทำทรงของเขาเนี่ยให้สูงสูงขึ้นมาก่อน นะครับ แล้วทีนี้ให้เขาแตกกิ่งด้านบนนะครับ วันนี้น้าหนวดก็เลยต้องมาตัด และก็ต้องตัดทั้งหมดนะฮะทุกต้นเนี่ยจะตัดให้เหลือแค่เพียงต้นละหนึ่งกิ่งอ่ะมาเริ่มกันเลย เริ่มจากต้นเล็กก่อน ต้นนี้ก่อนนะครับ อ่า ตัด ไม่ต้องเสียดายนะครับ กิ่งพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับนำไปเสียบได้เลย นะฮะ กิ่งจะอ่อนแต่ว่า กิ่งอ่อนเสียบได้ไหมเสียบได้เหมือนกันแต่ว่าข้อเสียของกิ่งอ่อนก็คือเขาจะ อ่าเขาจะจะจะทนทานน้อยกว่ากิ่งที่ที่ที่เป็นตาแก่ๆนะครับ
ช้ำง่ายใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่มันจะช้ำง่ายเวลาโดนฝนโดนอะไรมันจะเปื่อยง่าย
เพราะมัน อ่อนค่ะ
ใช่ฮะ แต่มันจะแตกตาเร็วกว่ากิ่งแก่ๆนะ
ต้องมือเบา ๆ ใช่ไหมคะ ถ้าเอากิ่งอ่อนไปเสียบ?
คือเวลาเราเสียบเราเวลาการพันสำคัญ บางทีถ้าเราจะพันให้ให้แน่นเหมือนกับเราพันกิ่งแก่ๆเนี่ยไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ
เปลือกเขาจะช้ำนะครับแล้วเวลาน้ำเข้าไปสักนิดนึงเนี่ยเขาก็จะเปื่อย
ค่ะ
เนี่ยดูสิ
<chuckles>
ขึ้นมานี่แบบเอาทางนี้ก่อน ทางนี้ตัดสินใจง่ายกว่า เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกิ่งอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เราตัดไปก่อน
น้องน้องกล้าเก็บกิ่งให้หน่อยค่ะ
อ่ะ เราตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ ลิดใบที่โคนนิดนึง
เก็บมาวางไว้ตรงนี้
มาช่วยกันเร็ว
เก็บมาวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ
พวกเอาเอากิ่งไหนเอากิ่งไหน
แล้วแต่เลยค่ะ
เอากิ่งไหน
มันเท่ากันมากเลยค่ะ
เอากิ่ง
มันมันเท่ากันแต่ว่าอ่าเราต้องการให้มันกว้าง เอากิ่งไหน น้องกล้าเอากิ่งไหนคะ
เอากิ่งนี้
เอากิ่งนั้นเนาะ อ่าพ่อเชื่อน้องกล้า โอ้กิ่งนี้ก็สวย
อ่ะสวัสดีครับ
อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเราดูทรงแป๊บนึงก่อนนะฮะ
มาช่วยน้องก้า
ตัดตัดสินใจยาก
เพื่อเพื่อ
<chuckles>
ไม่เราเราต้องการที่จะให้ช่องมันกว้างด้วยเออกิ่งน้องกล้าน่ะได้เพราะว่าถ้าตัดเอากิ่งน้องกล้าไว้เนี่ยช่องเขาจะกว้างกว่า
อืม
พ่อพ่อครับนี่อะไรเหรอครับนิ่มๆ
เออ อันนั้นคือเห็ดลูก นั่นคือเห็ด
เห็ดพันธุ์อะไรเหรอพ่อ กินได้ไหมอ่ะ
นิ่มมาก กินไม่ได้น้องก้า
กินไม่ได้เหรอ
มันกินไม่ได้ลูกเห็ดพวกนี้กินไม่ได้
แล้วแล้วตรงนี้ล่ะคะ อุ้ย
นิ่ม
อือ ๆ
หลังจากที่เราตัดแล้วเนี่ยอย่าลืมดู กิ่งที่ก็แตกออกมาใหม่นะฮะ กิ่งไหนที่แตกออกมาใหม่เนี่ยเราก็ ทำการลิดออกนะครับ
ต้นนี้สวยต้นนี้ต้นนี้
น้องก้าช่วยกัน
ช่วยกันเก็บนะลูก
เอาไปวางไว้ตรงนี้
ลิดใบด้านล่างออกนิดนึงเพื่อ ให้มันโล่งๆมดจะได้ไม่เข้ามานะครับ ถึงแม้จะเป็นโรงเรือนก็เป็นโรงเรือนที่รั่ว มดเข้าได้นะครับ กินไหนกินนี้เนาะ ตัดสินใจยากจริงนะผมบอกให้เวลาตัดอะไรแบบเนี้ย บางคนเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าตัดเลยกิ่งน่ะ
มาต้นนี้ พ่อคะ
จ้าลูก
ถ้าตัดก็เนี่ยเอาตัวนี้นะ
ได้ค่ะ พ่อดูก่อนเอาตัวไหนเอาตัวนั้นไว้เนาะ โอเค
ค่ะ
เพื่อส่ง เพื่อส่งต้นใหม่ของเรา เราต้อง สละพลีชีพ
เอาตัวไหน
เอากิ่งไหนดี
เอาตัวนี้อ่ะ
นี่เลย ตัวนี้นะน้องนะ
อ่ะ เอาตัวนี้อ่ะ
ย้ำ ย้ำอีกหน่อยค่ะว่าสายพันธุ์อะไรคะนี่
อันนี้สายพันธุ์ เอ็ม ที เอ็น นะครับ
เอ็ม ที เอ็นหมดเลยเหรอพ่อ
ใช่ลูก เอ็ม ที เอ็น หมดเลย ตัดออกให้หมดเลยกิ่งที่ ตัวนี้คือมันน้อยแท้ตัวนี้ กิ่งใหญ่กับ เอียงเอากิ่งสวยไว้ อ่ะอยู่แถวนี้ก่อน โอเคแล้วแถวนี้ เดี๋ยวกิ่งที่มันมันเอ็นเข้าหากันเนี่ยไม่เป็นไรเราค่อยเอาไม้ค้ำเอานะครับ เราค่อยดัดให้เขาออกออกข้าง ให้เขาได้ได้ระดับที่เราต้องการ แบบนี้คือมันเป็นไม้ในโรงเรือนถ้าเราปล่อยกิ่ง อ่าตามใจชอบเนี่ยจะไม่ได้เลยมันขี้ร้ายมาก เพราะฉะนั้นแบบนี้ก็คือจะได้ตาม หลักตามที่เราต้องการแล้ว นะครับมันมันเป็นวิธีการนะครับอย่างที่ผมบอกหลายๆท่านนะบางคนเนี่ยเวลา เวลาเราปลูกไม้เนี่ยนะฮะ เราปลูกไม้พอไม้เราเริ่มโตเสร็จปุ๊บเนี่ย พอมันโตมาแต่มันไม่ติดผล นะครับบางคนเนี่ย มันจำเป็นที่นั่นหนวดต้องแนะนำบอกว่าให้ตัดอะไรประมาณนี้แต่บางคนเขาก็ไม่กล้าตัด อันนี้เข้าใจหัวอกของคนปลูกเพราะว่าบางทีเราปลูกกว่ามันจะโตปุ๊บเนี่ยมันอุตส่าห์แตกออกมาสวยงามแล้วที่ไอ้ให้ไปตัดเนี่ยมัน มันรู้สึกว่าอุ้ยมันไม่ใช่อ่ะแต่จริงๆแล้วน่ะ นั่นคือมันมือมันคืออีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้หม่อนของเราดกได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเวลา ต้องการจะแต่งทรงเวลาต้องการที่จะทำให้ขนาดผลของเขาใหญ่เวลาต้องการที่จะให้ผลเขา อ่าออกมาใหม่แล้วก็สมบูรณ์เนี่ยนะครับการตัดเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่ง อ่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ที่จำเป็นต้องทำด้วยนะครับแต่ของเราวันนี้ที่เราตัดเราไม่ได้ตัดเพื่อที่จะทำผลเราไม่ได้ตัดเพื่อที่จะแต่งกิ่งแต่เราตัดเพื่อต้องการที่จะได้ทรงที่เราต้องการแล้วก็เราตัดเพื่อ การเจริญเติบโตของกิ่งเดียวถ้าหนึ่งต้นมีหนึ่งกิ่งเนี่ยเขาจะส่งธาตุอาหารมาเลี้ยงได้เต็มที่นะครับก็จะได้ความสูงตามที่เราต้องการ แต่มันก็ไม่ได้เสมอกันทุกต้นนะฮะแต่ละต้นเนี่ยนะครับเพราะว่าการเจริญเติบโตการกินอาหารความสมบูรณ์ของต้นของแต่ละต้นเนี่ยมันก็แตกต่างกันแต่แถวเนี้ยค่อนข้างที่จะเสมอกันพอใช้ได้แถวโน้นยังยังถือว่าเล็กกว่าอยู่นะครับ เอาวันนี้ พามาดูแต่เพียงเท่านี้แล้วฝากติดตามด้วยก็แล้วกันว่าหม่อนในโรงเรือนของน้าหนวดเนี่ยว่าหลังจากเนี้ยมันจะไปต่อได้ยังไงนะครับอันนี้ผมก็ลุ้นเหมือนกันนะครับเพราะผมก็ไม่เคยทำหม่อนในโรงเรือน มีแต่ปลูกข้างนอกนะครับมีแต่ปลูกกลางแจ้งในโรงเรือนยังไม่เคยทำเพิ่งเป็นครั้งแรกเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ก็ถือว่าเหมือนกับเป็นเป็นเคส ทดลอง นะครับเป็นเคสทดลอง ถ้ามันได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงเราก็จะได้เอาประสบการณ์ของเราเนี่ยไปแชร์ให้พี่ๆน้องๆเนี่ยนะครับที่คิดที่จะทำอะไรประมาณนี้บอกโอ้ยอย่าไปทำเลยผมเคยทำมาแล้วนะมันมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้เออน้าหนวดมันมีปัญหายังไงบ้างทำอะไรโรงเรือนมันได้ผลผลิตเป็นยังไงนะครับถ้าวันหนึ่งเนี่ยมันเกิดประสบความสำเร็จมาเนี่ยเราก็จะเอาประสบการณ์ตัวนี้นะครับมาแชร์บอกให้กับพี่ๆน้องๆกัน นะฮะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ ก็คงจะได้ลาเพื่อนๆไปแล้วแหละ นะฮะรู้สึกว่าร้อนอยู่นี่ <laughs> คือในนี้มันจะร้อนมากองศาอยู่ที่ประมาณสี่สิบองศา นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับที่ ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของน้าหนวดนะครับเอาเป็นว่าก่อนจากการวันนี้เดี๋ยวเราจะทำการ มันเป็นอย่างนี้มันย่างไปย่างมาสองตัวนี้นะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอ้สวยลูก วันนี้เราทั้งสามคนนะฮะลาทุกท่านไปก่อนนะครับก่อนจากกันเดี๋ยวเราไปฝากช่อง นะครับ ช่อง YouTube ของช่องของพี่ต้อมก่อนต้อม
ปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแบนช์
ปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลน
อ่าช่องพี่ต้อมนะครับก็สามารถจะไปติดตามรับชมได้นะครับสาระความบันเทิงความรู้เทคนิคการปลูกพืชเทคนิคการทำ YouTube การใช้ชีวิต ต่างๆเยอะแยะมากมายทางช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับแล้วก็ช่องพี่เอนะครับเก้าทีละเก้า
เกษตรอินทรี
เกษตรอินทรีย์
ย์
นะครับช่องนี้ก็เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเกษตรผมชอบอะไรที่เป็นเกษตรเกษตรพี่ๆน้องๆส่วนมากก็จะเป็นคนที่ทำเกษตรด้วยกันทั้งนั้นเลยนะฮะก็ไปติดตามรับชมได้ช่องพี่เอนะครับมีสาระเยอะแยะมากมายนะฮะให้ท่านได้เรียนรู้สำหรับใครที่ต้องการที่จะทำเกษตรแบบง่ายๆทำเกษตรแบบเรียบง่ายปลอดสารพิษสารเคมีแต่ได้ผลดีได้ผลจริงอีกช่องนึงคือช่องน้อยทำสวน
สวน
นะฮะช่องของพี่น้อยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ ถือว่าถ้าเข้าไปดูแล้วได้ทั้งสาระและก็ได้ทั้งความบันเทิงทั้งบทเพลงเพราะๆนะฮะที่พี่น้อยร้องให้ฟังวันก่อนนะพี่น้อยถามน้าหนวดมาเกี่ยวกับเรื่องของหม่อนไวท์คิงกับกับอ่า ฮิมาลายันขาวนะฮะมันแตกต่างกันหรือเปล่า
ดูสิเงียบไปเลย
อันนี้ตอบให้ท้ายคลิปเลยว่าฮิมาลายันขาวกับไวท์คิงเนี่ยเป็นหม่อนที่มีลักษณะทุกอย่าง เหมือนกันนะครับ ต่างกันเพียงแค่ชื่อและผู้นำเข้ามาแค่นั้นเองนะฮะนอกนั้นเหมือนกันหมดเราปลูกมาเนี่ยปลูกไวท์คิงก็ได้ผลยันขาว ปลูกยันขาวก็ได้ผลไวท์คิงนะครับ ถ้าไม่มีใครรู้ชื่อ เอามาสลับกันเนี่ยเออเอามาปลูกติดกัน ไม่ติดป้ายชื่อ ก็จะมองไม่ออกว่าในไหนไวท์คิงไหนยันขาว เพราะทุกอย่างเขาเหมือนกันหมดนะครับ วันนี้เราทั้งสาม สี่ ห้า หก เจ็ดคนพร้อมหมาสองตัว <laughs> ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ มีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจอย่าลืมครับ
คิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆ
คิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
เข้ามาในชีวิต
วันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อน สวัสดี
สวัส
สวัสดีค่ะ
ครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อ่าน้องมาช่วยพ่อเก็บเหมือนเดิม นี่ต้นนี้ยังไม่เก็บเลยลูก